เพชรน้ำงาม สจโอพิษณุโลกครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสิบหกวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจ พี Boxing Gym
อยู่ที่จังหวัด
พิษณุโลก
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพี่สกุลชัย มีพี่ๆที่ค่ายแล้วพวกฝรั่งตัวใหญ่ๆช่วยกัน
อ๋อก็คือพวกเด็กช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ ยี่สิบเอ็ดปี
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอกรุงไทยเคยเจอกันยัง
ใช่ ไม่เคย
ไฟต์แรกเลย
ใช่
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาปะ
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เขาก็ฝีมือครับมีเตะขาต่อยหมัด
อืมแล้ว อ่าแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ก็ซ้อมมาแก้เกมบนเวทีเลย
อ่าก็ต่อยไปตามสไตล์เนาะแล้วเดี๋ยวดูไงก็ดูไปเวทีอีกทีนึง
ใช่
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่ราชดำเนิน
อ่า วันนั้นเราเจอกับ
ต่อยเจอกับเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะน้องยกสาม
เอาชนะน็อกเข้ามา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบแปด
ร้อยเท่าไหร่ก็คือเวทนี้เลย
ใช่
แล้วอย่างของวันนี้ถ้าเกิดเช้านี้เข้าไปสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
อ๋อคือเหมือนมาวิ่งตอนเช้า
มัน มันชกดึกครับพี่
อ่าอ่าคิดว่ามาเกินเยอะไหม
ไม่เยอะครับปอนด์เดียว
อ๋อคือเหมือนมาวิ่งอะเนาะสบายสบายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ ออกกำลังกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกลับ
เกินร้อย พร้อม
พร้อมเลยเนาะอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ประมาณร้อยกว่าไฟต์ครับ
เออไฟต์เราคนจังหวัด
พิษณุโลก
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
เอ่อ ฝากแฟนมวยที่เชียร์ผมและแฟนมวยพิโลกนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สี่โล
สี่โลได้โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม